สวัสดีค่ะ วันนี้ครูทัศน์จะพาทุกท่านมาชมที่นานะคะ ตอนนี้นา ท้องนาของเรามีน้ำเต็มหมดเลยแล้วค่ะ มาดูกันนะคะ ความสวยงามของต้นข้าวของท้องทุ่งนาสำหรับท่านที่อยู่ห่างไกลทุ่งนามาชมกับครูทัศน์กันค่ะ นี่ค่ะ ฝนตก ไปสองวัน สามวันเต็มๆค่ะ นี่มาดูน้ำในทุ่งนาค่ะ นี่เป็นนาป้ายูนค่ะ นานี้จะมีน้ำมาตลอดเลย เพราะเป็นอยู่ที่ลุ่มค่ะ ด้านบนนั้นก็จะเป็นเนินนะคะ ฝั่งนู้นก็เป็นเนิน พอฝนตกมาก็จะได้น้ำมากกว่าใครตรงนี้เห็นไหมคะนี่ น้ำเต็มนาเลยค่ะ นี่นี่มาดูขอบ คันคูนาของป้ายูนนะคะ อืมนะคะ มาที่เห็นคือเรียกว่ามันสำปะหลังหรือมันห้านาทีค่ะ ที่ หัวของเขาจะมีเปลือกสีม่วงๆค่ะ เอาไว้เชื่อมอร่อยมากค่ะ นู่นนะคะ ขอบคันนาก็จะปลูก ยางพารามะละกอค่ะ ค่ะมาดูค่ะ ไฮไลท์ของ อ่าที่นาของป้ายูนค่ะ นี่ขยันในเรื่องการปลูกของกินแล้วยังมีความชอบในความสวยงามด้วยก็เอาอาดอกบานชื่นนะคะ มาปลูกนะคะ สวยมากนะคะ นี่นะคะนี่ ความสวยงามมาดูบรรยากาศนานาแล้วก็มาเห็นความสวยงามของ ธรรมชาติข้างขอบสระค่ะ นี่ปลูกอะไรได้ปลูกเป็นปลูกค่ะนู่น พี่สาวคนขยันของเรานะไม่เคยอยู่นิ่งค่ะ สะพานนี้ก็ออกแบบเองค่ะ นี่ค่ะนี่โอ้ยนี่เจ้าผีเสื้อ เจ้าผีเสื้อมาดอมดมดอกไม้สวยๆค่ะ ดูสิดอกไม้สีแป๋นเลย <laughs> เรามาดูอีกค่ะ ดูขอบสระไม่ให้ว่างเลยค่ะนี่ แตงนะคะ หลายรอบแล้วนะคะ แตงไทยได้กินสุก นะคะ กินไม่ทันค่ะนู่น เอาโยนลงสระให้ปลากินค่ะ นี่คือความขยันของป้ายูนนี่ตอนนี้ก็มีลูกแล้วนะคะนี่ นี่ นี่ค่ะนี่ลูกนี้น่าจะเก็บได้แล้วนี่ เก็บได้แล้วเนาะป้ายูนเนาะ นี่ค่ะนี่แก่แล้วค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ แค่หมุนหมุนบิดบิดก็ นี่ค่ะ อร่อยนะคะ คุณถ้าไม่ชอบกินของหวานค่ะ ก็จะไปกินแบบอ่าสุกแล้วก็ ปาดแช่ตู้เย็นนะอร่อยมากค่ะ อืมนั่นก็อีกลูกหนึ่งค่ะนี่ แล้วก็เห็นไหมคะนี่นี่ ข้าวโพดค่ะ สวยมาก แล้วป้ายูนเป็นคนที่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เท่านั้น พวกขี้วัวขี้ควาย มูลวัวมูลควายนะคะ หรือก็ อ่า ปุ๋ยขี้ไก่นะคะ นู่น ดูสิคะนู่น นู่นค่ะ ยาวเหยียดเลยนะ กินไม่หมดเลยนะคะนี่ กำลังเข้าฝักค่ะนี่ แล้วตอนนี้สระตอนนี้นะคะ ที่ป้ายูนขุดใหม่ๆนะคะ ตอนนี้ก็น้ำเต็มแล้วค่ะ นู่น คนขยัน ป้ายูนสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
นี่ค่ะ นี่คือพี่สาวคนขยันของเราไม่อยู่นิ่งค่ะ ตอนนี้กำลังจะ อ่า <laughs> กลัวปลา
จะ ปิดท่อก็ปลาเข้าท่อออก
อ่า กลัวปลาออกจากท่อค่ะ ก็เลยจะปิดท่อ นี่นะคะ กลัวปลาท่อก็จะปิดไว้นะคะ เพราะเมื่อกี้นะคะ อ่า ก็ปลา ไอ้น้ำไหลเข้านา อ่า จากนาไปหาสระนาเล็กนะคะ พวกปลาซิวปลาสร้อยขึ้นเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ น้ำก็ไหลนะคะ ตอนนี้ป้ายูนก็มา อ่า เตรียมที่จะทำยังไงป้องกันไม่ให้ อ่า นา ปลาออกจากสระค่ะ เสียงน้ำไหลค่ะ นู่น นู่นฝั่งนู้นค่ะ นู่น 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 ฝั่งนู้นก็จะเป็นตรงต้นมะพร้าวค่ะ ก็จะเป็นต้น อ่า ฟักทองกำลัง อ่า สวยเลยค่ะ นู่น ป้ายูนจะเป็นคนที่ไม่ปล่อยให้พื้นที่ว่างเปล่านะคะ กล้วยนู่น เลี้ยงวัวด้วยก็ปลูกหญ้าค่ะ ตามขอบสระนะคะ ของป้ายูนนี่ สะพานปลา ที่เป็นจุดชนวนให้ป้าปุงนะคะ น้าเล็ก อ่า แล้วก็ครูทัศน์ต้องทำตามค่ะ เพราะ อ่า คิดไม่ได้ เวลาลงสระทีหัวทิ่ม บางทีก็เตลิดลงสระ เปียกหลอกแหลกนะคะ คิดไม่ได้ พอป้ายูนทำ <laughs> พอป้ายูนทำก็เลยได้ไอเดียค่ะ ทำกันทุกคนเลย <laughs> คนจุดประกาย ค่ะ ค่ะ นี่ก็คือมาดูมาให้ ทุกท่านได้ดูนะคะ อ่า ความขยันขันแข็งของพี่สาวของเรานี่ก็เป็นนาที่ป้ายูนทำค่ะ ดูหาต้นวัชพืชไม่มีเลยนะ แต่นาครูทัศน์นี่มีแต่หญ้าเต็มไปหมดเลย นะคะ ป้ายูนทำยังไงถึงไม่มีนี่
ถอนเรื่อย
อ๋อถอน
ๆมาทีไรก็ลงถอนลง
อ๋อมาทีไรก็ลงถอนทุกทีไม่น่าแล้วทำไมไม่มีครูทัศน์หญ้าเต็มไปหมดเลยนะคะ
ลงไปถอนก็หอบขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะนี่ อืมอดไม่ได้ก็ต้องหันมาตรงนี้อีกครั้งเลยค่ะเนี่ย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 ชอบมากเลย เดี๋ยวป้ายูนจะเอามาปลูกให้ครูทัศน์ด้วยนะคะ ว่าที่บ้านเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวสระครูทัศน์ก็จะสวยงามแบบนี้ละค่ะขอบสระ นี่ เจ้าผีเสื้อแสนสวย กำลังตอมดอกไม้นะคะ ดมดอมดอกไม้ที่สวยงาม นี่ค่ะ นี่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 ใกล้ๆดูสิ นี่มาดูไฮไลท์ดอกนี้ค่ะนี่นี่โอ้โหเป็นชั้นเลยค่ะนี่ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้กันนะคะ บ๊ายบาย